กดสนับสนุนช่องช็อกบอลด้วยการกดสมัคร Membership และ Super Thanks ได้นะครับ หรือง่ายกว่านั้นสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปได้อีกเช่นกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ และไปดูคลิปกันเลย โอเค คลิปนี้ชดเชยที่เมื่อวานลืม stream เมื่อวานว่าจะ stream มานั่งเก็บเพชรนั่งคุยคนดู ลืมจริงๆนะครับ คือไปเล่น FiveM ไปเล่นเกมไอ้ Grow a Garden แล้วก็ลืมเลย <laughs> ว่าจะ stream แม้แต่ Valorant ก็ลืมเล่นนะครับ คลิปนี้ผมจะมาอัปเกรดพลังจะว่าไงดีล่ะ คือจะมาทำคุณสมบัติช่องที่ 2 ของลูเกียนะครับ แล้วก็จะมารี skill โฮโอ ไม่รู้ว่าจะติดไหมสำหรับโฮโอแต่ว่าลูเกียได้แน่นอนนะครับ คือผมต้องใช้เพชรซื้อนะ แบบหมดเลยอะ15 ครั้ง แล้วก็ ตรงนี้ 75 แล้วเหลือเวลาอีก 3 วันมันจะทันปะวะ ผมกลัวไม่ทันวะ แต่เดี๋ยวดูอีกทีกัน นะครับ ซื้อเลยไม่รอละเดี๋ยว กิจใช้เพชรยังไง โอเคเหมือนเดิมแล้วมันรีอะไรอะเมื่อเช้าเหมือนมันรีอะไรสักอย่าง ไม่รู้ช่างมัน จัดไป เดี๋ยวไปตามระดับหน้าแล้วกันว่าจะเก็บเพชรทันไหมเหลือเวลาประมาณ 3 วัน อ่ะเหลือเพชร 5,000 นะครับ โอเค จัดไป ใช้ครบหมื่นเลยปะล่ะ ใช้ครบหมื่นเลยปะล่ะ เดี๋ยวนะเรามีเศษอยู่แค่291ใช้ครบหมื่นต้องใช้ 2,000 เท่าไหร่วะ 2,300 ป่ะ เดี๋ยวนะ เช็คก่อน ไม่ใช่ ไหนวะเนี่ย อีก915 900อ่ะ1,000ไปเลยปะ เลเวล91คิดว่าน่าจะทันดูจากเลเวลที่ได้มาแล้ว รอบนี้ เก็บเวลจนได้เยอะนะครับผมเก็บเวลถึง100แน่นอนนะครับรอบนี้บอกเลยแจมๆโอเค เรียบร้อย แล้วก็เศษชิป ตอนนี้มี294ย่อย โอ้ยบางอันก็ย่อยไม่ได้อ่ะ โอเค ทำลูเกียก่อน มา โอ้ยเป็น700,000แล้ว เรามีที่รีไหมเนี่ย ไม่มี <laughs> ไม่มีที่รีให้เท่าไหร่อ่ะ 1,600โอ้โหไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวรีที่หลังแล้วกัน นะครับแค่นี้ก็700,000ละ ต่อไป พี่โฮโอจริงๆจะเก็บไว้ทำ ร่าง master แต่ว่าอยากจะเอา passive ก่อนไง ซื้อถูกไหมเนี่ยน่าจะถูกแหละ เอาแค่นี้ก่อน ค่อยๆไปทีละนิดเพราะว่า ไม่อยากเสียเยอะจริงๆ ไป เอา passive ขอ passive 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 โอ้โห นิ่งกริบ ผมอาจจะเสียงดังไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าช่วงเช้าอยู่ อ่ะ ไป เท่าไหร่เนี่ย6แผ่น7 8 9 10ตีเถอะแต่มันก็ยากอะเนาะ แต่ก็อยู่ที่ดวงอยู่ดี ไป อยู่ที่ดวง อุ้ย อยู่ที่ดวง ติดที ขอร้อง ติด ติด อุ้ย สีทอง โอ้โห แล้วติดที3อันเลยอ่ะ อยากจะแบบเก็บไว้ว่า อุตส่าห์ได้สีทองแต่แบบ passive จะเป็นกว่าเว้ย ปึ๊บ ดูแล้ว ไม่น่าติด <laughs> อ่ะ หมดละ อีก3แผ่นสุดท้าย กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ภาวนาให้มันติด ไป ไป สุดท้าย โอเคอาซูเนี่ย เราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ อ่ะ เอาแม่งเลยละกัน ไม่สน ความโลภมันมา ความโลภมันมาไง ไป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 เฮ้ย อีก2 อีก2ใช่ไหม 1 2 นี่ บอกเลยความโลภมันมาไง กูอยากได้ไง ปึ๊บ กี่แผ่นสรุป 9 แผ่น รีทั้งหมดกี่แผ่นไม่รู้ แต่ว่า อุ้ย อันตีสีทอง มันมีสถานะติดไฟด้วยเนี้ย มันเป็นเผาไหม้ เผาเลือดที่ 6% อะ อยากได้วะ passive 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 อุ้ย ทองเนี้ย แต่อยากได้ passive ไง passive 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 อ๋อ หมดจริง คือผมจะไม่ย่อยของดาร์กไลท์จนหมดนะ โอเค <laughs> ได้ skill มาใหม่อยู่นะครับ คือต่อให้เป็นสีเนี้ย มันก็ยังเสียเลือด 6% อยู่ดีนะครับ น่าจะต่างกันที่ damage มั้ง ใช้ไปก่อนแล้วกัน passive อมตะก็ <laughs> รอไปก่อนนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ก็ขออภัยที่ไม่ได้มา stream เมื่อวานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาเวลามา stream นะครับ ก็ไปละ พลังรวมได้ประมาณ 1.9 ล้านนะครับ บ๊ายบาย